ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเชฟชาพาแซบนะครับ ก็ จะพาขับรถกินลมชมทุ่งนะครับ ไปชมบรรยากาศ ริมข้างทางกันนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชม นะครับ ช่วงนี้นะครับสะเดานะครับกำลังแตกยอด นะครับ สวยๆนะครับออกดอกนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับ ก็ได้กินได้ แซบกันแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นสะเดาต้นปีนะครับของปีนี้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กินนะครับ ก็ลองเก็บมาทำน้ำพริกนะครับ น้ำพริกน้ำปลาหวาน ดูนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับ ต้นดอกสะเดานะครับกำลังแตกยอดสวยๆเลยนะครับ เชฟชาพาแซบนะครับ มีเมนูหลากหลายให้ท่าน ได้ชมกันนะครับ อยู่แบบง่ายๆนะครับ แบบบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ ออกไปเที่ยวชมทุ่งกันนะครับ เก็บดอกสะเดากันนะครับ ที่ ริมทุ่งนะครับ ตามท้องนานะครับ
โอ้พี่น้องวันนี้นะครับ พามาชมนะครับ ยอดสะเดานะครับ นี่นะครับ ผมชอบยอดสะเดาที่แบบนี้นะครับ เพราะว่า มันจะมีใบด้วยนะครับ แล้วก็มีดอกบ้างนะครับ ผมชอบกินแบบนี้นะครับ ที่จริงก็ได้กินบ่อยแล้วนะครับ แต่ซื้อตามตลาดนะครับ ก็ มีเฉพาะที่เป็นดอกแบบนี้ล้วนๆนะครับ วันนี้ก็ได้สมใจนะครับ ได้กินทั้งดอก ได้กินทั้งยอดอ่อนนะครับ โอ้มีแต่ดอกยอดงามๆเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ วันนี้จะเก็บยอดสะเดาไปกินจิ้มน้ำพริกกันนะครับ โอ้เก็บง่ายนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ไม่สูงมากครับ นี่เลย ลมแรงนะครับต้องขอ อภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงลมแรงไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับ นี่เลย สะเดาแบบนี้นะครับ ชอบนะครับ เพราะว่ามัน ผมจะชอบสะเดาขมๆหน่อยนะครับสะเดาหวานก็กินบ่อยแล้วครับ โอ้ยอดเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลย เยอะมากจริงๆ โอเคนะครับ แค่นี้ถ้าไปซื้อเขาก็ 20-30 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้เรามาเก็บ ตามริมทางนะครับ นี่นะครับสองต้นนะครับ ยอดงามๆนะครับ กับริมทุ่งนะครับ อ้าว เดี๋ยวไปจิ้มน้ำพริกต้องจิ้มน้ำพริกกันเลย สะเดาช่วงนี้นะครับ ก็ยอดสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นสะเดาข้างทางนะครับ นี่นะครับ ยอดสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ยอดแบบนี้ผมชอบนะครับ ผมชอบสะเดาขมหน่อยนะครับ แล้วก็มีใบนะครับ มีดอกครับ นี่นะครับ ข้างทางนะครับ ยอดสวยมากๆนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้เราก็ได้ ไปเก็บมาบางส่วนแล้วนะครับ นี่นะครับ มี ทั้งแตงโมนะครับ นี่นะครับ แตงโมแล้วก็ขนมนะครับ กระทงกระเทียมนะครับ แล้วก็สะเดานะครับ แล้วก็เก็บผักริมทางนะครับ ผักงามๆนะครับ นี่ก็จะเอาไปจิ้มน้ำพริกนะครับ ถ้ากินกับสะเดาน้ำปลาหวานนะครับ เข้ากันมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นพริก น้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับ กินกับ ผักสะเดาลวกนะครับ วันนี้ก็ ทานข้าวรอบดึกกันนะครับ เป็นข้าวเย็นนะครับ ดินเนอร์นะครับนอกบ้านนะครับ อันนี้ผักสดนะครับ อันนี้ซื้อมามัดละ10 บาทนะครับ กิน3 รอบแล้วนะครับ ไม่หมดสักที อันนี้ก็ผักสะเดาลวกไปสัก อาจจะมืดหน่อยนะครับ 2-3 กรัมนะครับ เพราะว่า มันเยอะนะครับ ก็กินไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แหนมสดนะครับแหนมสด นี่ครับ นี่จะเป็นแหนมย่างนะครับ แหนมย่างแหนมสด โอ้อาจจะมืดหน่อยนะครับนี่สะเดาปลาหวานได้มาถุงหนึ่งครับเหลือถุงเดียวพอดีนะครับพอดี แวะผ่านร้านกับข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวเมื่อเช้านะครับ เอามาอุ่นร้อนๆเลยนะครับนี่ วันนี้กินข้าวรอบดึกนะครับ กับบรรยากาศบ้านสวนนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะหุงข้าว อ๋อมาก่อนนี้ครับ จะหุงข้าวเจ้าเองครับ อันนี้ก็จะเป็นปลา แห้งปลาเค็มนะครับ โอ้กินกับ พริกกับกระเทียมก็เข้ากันดีนะครับกับผัก ถ้าทอดพริก เข้ากันดีมากเลยครับกินกับปลาเค็มครับ น้ำพริกเราก็มีบางส่วนนะครับ นี่นะครับกำลังหุงข้าวเลยนะครับ นี่เตาถ่านครับ อันนี้ข้าวเหนียวนะครับ โอ้ทานกับผักสดนะครับเข้ากันดีมากครับน้ำพริก ก็นี่เป็นสะเดาลวกครับ นี่ก็สะเดาอันนี้ลวกแล้ว ถ้าไม่พอไงเดี๋ยวต้มน้ำลวกอีกนะครับ นี่เลยสูตรเด็ดของเรา
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กิน สะเดาจิ้มน้ำพริกนะครับ ก็ลองไปเก็บมาจิ้มน้ำพริกทานดูนะครับ บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ สำหรับปีนี้นะครับเป็นสะเดาที่ดอกสวยงามมากเลยครับ ลองไปทานชิมดูครับ
นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับกาแฟ ร้อนๆนะครับอันนี้ก็เริ่มอุ่นแล้วนะครับ ก็ทานไปหมดแล้วครับ1แก้วนะครับ อันนี้ทานกับขนมนางเล็ดนะครับกรอบๆทอดใหม่ๆนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ นี่ก็จะเป็นลูกฟัก ลูกแฟงนะครับลูกฟักลูกแฟงเดี๋ยวจะแกงสักลูกหนึ่งนะครับขนาดกำลัง เนื้อกำลังอร่อยดีนะครับอันนี้จะเป็นพริกนะครับที่เก็บมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา มาย่างแหนมสดกันนะครับนี่จะเป็นแหนมสดนะครับ แหนมหมูนะครับ กำลัง พอดีนะครับห่อใบตองย่างนะครับ นี่เลย ไฟเตากำลังร้อนๆเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเตาถ่าน ย่างแหนมนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นปลานะครับปลาแห้งนะครับ ปลาแห้งปลาเค็มนะครับ ก็ซื้อมา50 บาทถุงหนึ่งนะครับ กินได้หลายวันมากเลยนะครับได้หลายตัวมากเลยนะครับ อันนี้ ทั้งทอดทั้งปิ้งทั้งย่างนะครับ เป็นอาทิตย์นะครับยังไม่หมดนะครับ นี่ครับสะเดาเราที่ลวก แล้วก็ยังเหลือนะครับยังทานไม่หมดนะครับนี่ครับสะเดาสดครับที่เก็บมากำใหญ่ๆเมื่อวานนี้นะครับ ก็แบ่งลวกทานนะครับเอาแค่พอทานนะครับ เดี๋ยวปลาก็จะทอด ต่อนะครับ แหนมย่างของเรานะครับกำลัง ร้อนๆนะครับหอมๆเลยนะครับ อร่อยๆนะครับ กับบรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้มา กางไม่ใช่มากางเต็นท์ครับ มาพัก บ้านสวนนะครับ บรรยากาศยามเช้าก็อากาศดีมากครับเมื่อคืนหนาวมากนะครับไม่ต้องเปิดแอร์เลยครับ หนาวนะครับ ไม่ต้องไปเช่ารีสอร์ทนะครับไม่ต้องไป เที่ยวไกลกางเต็นท์นะครับ อันนี้เราทำแบบ บ้านพักโฮมสเตย์แบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับโครงสร้างว่าด้านนี้นะครับว่าจะ มีโครงสร้างที่จะสร้างบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะต่อเติมห้องน้ำนะครับ ก็เป็นอนาคตครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ครับปูน ที่ซื้อมานะครับเดี๋ยวจะทำเป็นห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ขอย่างแหนมครับกำลังร้อนๆหอมๆเลยนะครับตอนนี้ ห่อใบตองโหสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อคืนหนาวมากนะครับลุกขึ้นมา จุดไฟนะครับแล้วก็ต้มกาแฟทานนะครับกับขนมนางเล็ดนะครับกรอบๆทอดใหม่ๆนะครับ กินกับกาแฟนะครับ เดี๋ยวก็จะแกง น่าจะแกงช่วง วันนี้แหละช่วงเย็น เช้าๆก็กินง่ายๆไปก่อนนะครับ โอ้ดอกไม้นะครับนี่ ตรงนี้ไก่นะครับไก่ นี่ก็จะเป็นซุ้มที่พักชั่วคราวของเราก่อนนะครับ อากาศดีมากนะครับ ไม่ต้องติดแอร์เลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ยามเช้านะครับ เช้านั่งผิงไฟนะครับ ต้มกาแฟร้อนๆนะครับ ก็แหนมย่างเราก็สุก กำลังหอมเลยนะครับ ย่างแค่สองชิ้นนะครับ เป็นกับข้าวมื้อเช้านะครับ เอาแค่พอทานนะครับ แค่นี้ก็อิ่มข้าวแล้วครับ ก็มีน้ำพริก มีปลาแห้งครับ ปลาเค็ม กินแบบ ลูกทุ่งบ้านๆนะครับ อร่อยดีนะครับ แหนมนี่ก็ย่างแบบ ไม่ต้องแบบ สุกมากนะครับ ก็ทานกับพริกสดนะครับ เข้ากันนะครับ ใครชอบ แกล้มกับกระเทียมหอมนะครับ ก็เข้ากันดีนะครับ นี่เลย ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เราก็ มาทานข้าวร้อนๆด้วยกันนะครับ นี่เลยสะเดาลวกร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับ ที่กินทานไม่หมดนะครับ นี่เลยนะครับกับผักสดนะครับ วันนี้ต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ เพราะว่า นี่เลยแหนม ย่างห่อใบตองหอมๆเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ทานแก้มกับพริกทอดนะครับ อันนี้ปลา แห้งครับปลาเค็มนะครับ โอเคนี้ก็ มื้อเช้าเราก็ อร่อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกผงนะครับ พริกผง ใส่น้ำปลาใส่หอมนะครับ อันนี้เผือกต้มนะครับ เผือกต้ม ไว้ทาน เล่นๆนะครับ ทานกับกินกับกาแฟก็ได้นะครับนี่ แค่นี้ก็มื้อเช้าก็ ง่ายๆนะครับ อันนี้ลวกร้อนๆเลยครับ ทานข้าวร้อนๆนะครับ กับ แหนมปิ้งใบตองหอมๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแตงโมนะครับ ทานข้าวเสร็จก็จะผ่าแตงโมกินตบท้ายด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการผ่าออกมาแล้วนะครับ โอ้ลูกสุกแดงดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม รสชาติเมื่อวานทานไปแล้วนะครับ2 ลูกนะครับ รสชาติหวานดีมากเลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ นี่ มะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวเป็นลูกนะครับเนี่ยครับชม นี่นะครับมะพร้าว ผ่าออกมานะครับ เดี๋ยวจะแกงนะครับ จะแกงฟักนะครับ นี่นะครับ กะทิ สดครับ นี่นะครับ เก็บจากต้นเลยนะครับนี่ กะทินะครับ เดี๋ยวจะผ่าแกงฟักนะครับ นี่นะครับ ฟักของเรานะครับ เนี่ย ฟักแบบ ไม่ อ่อนนะครับ แล้วก็ไม่แก่นะครับกำลังแบบรุ่นๆเลยนะครับ เนี่ย แกงอร่อยดีมากเลยครับใส่กะทิสดนะครับคั้นเองเลยครับจากมือนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับคลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ